มาติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล108แชมเปี้ยนชิพในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีรอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างซักเซสอะคาเดมี่ภูเก็ตนะครับในชุดสีแดงพบกับกิเลนจูเนียร์เอในชุดสีชมพูนะครับคู่นี้นี่น่าจับตามองอย่างมากนะครับเป็น2ทีมแกร่งมาเจอกันครับบรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มนี่คึกคักจริงๆครับเริ่มเกมมาเป็นซักเซสนะครับที่เขี่ยบอลเริ่มก่อนครับดูครับจังหวะการเล่นบอลกับพื้นโอ้โหไร้กาจจริงๆครับ และตัดมาด้วยซ้ายลูกนี้หายเลยครับซักเซสออกนำ 1-0 จีเลียนเด่นจีนครับโอ้ยิงได้มันเท้าจริงๆครับดูอีกครั้งภาพช้าครับซ้ายเน้นๆครับบอลพุ่งอย่างกับจรวดครับ โอ้โหหมดสิทธิ์เซฟครับผู้รักษาประตูของกิเลนจูเนียร์เอครับยิงดีจริงๆครับจีเลียนเอาแล้วครับซักเซสออกนำไปก่อนหลังจากนั้นครับดูซักเซสขึ้นมาลูกนี้ตบเข้ากลางยิงจังหวะแรกติดและซ้ำดาบ2ไม่เหลือครับ2-0พิรพัฒน์เพิ่มสวัสดิ์ครับ นี่ครับเข้าทางมันสวยครับจังหวะแรกยิงติดแต่ซ้ำดาบ2นี่มันโล่งจริงๆครับไม่เหลือ โอ้เล่นง่ายแล้วครับหลังจากนี้สำหรับซักเซส แต่กิเลนจูเนียร์เอไม่ยอมครับยิงไกลลูกนี้ติดเซฟโอ้โห ยืนตำแหน่งได้ดีครับผู้รักษาประตูซักเซสและต่อเนื่องลูกเตะมุมเปิดมาลูกนี้ลอยมาโขกเข้าไป1-2ครับกิเลนจูเนียร์เอไล่มาจากรัตนวิทย์สืบศรีครับ ดูภาพช้าอีกครั้งชัดๆครับเปิดมาและดูรัตนวิทย์ครับเรียกว่าลอยมาโขกเต็มๆครับโอ้โห ไม่มีตัวประกบเลยครับมงแบบนี้ยังไงก็ไม่พลาดเอาแล้วครับเกมนี้มันแน่นอนครับ ยิงกันเยอะจริงๆ หลังจากนั้นดูซัดเซตมาบ้างครับลูกเตะมุมและคนที่โขกเข้าไปเป็นจีเลียนเด่นจีนครับให้ทีมนำห่างเป็น3-1โอ้เปิดดีแล้วคนหม่งนี่ขึ้นเทคคนเดียวครับ เอาไม่อยู่ครับผู้เล่นของกิเลนจูเนียร์เอ ฟอร์มฮอตจริงๆครับสำหรับจีเลียน ไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้ กิเลนจูเนียร์เอครับไม่ยอมครับจังหวะนี้ให้มาแล้วดูยิงลูกนี้แสกหน้าเข้าไปเลยครับไล่มาเป็น2-3จากนิติภูมิคงเสือครับโอ้ยิงลูกนี้พูดตามตรงว่ามันเท้าจริงๆครับนี่ครับจับขวามองขวาและยิงขวาครับโอ้โหไม่ทันครับผู้รักษาประตูของซัสเซสครับ โอ้โหยิงแต่ละลูกนี่เรียกได้ว่าเด็กไทยนี่วางเท้ากันดีมากๆครับ เอาแล้วครับหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อดูช่วงท้ายของซัสเซสโอ้โหยิงฟรีคิกเกือบเข้าครับไปติดเซฟหลังจากนั้นเป็นเกมของซัสเซสแล้วก็เวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ จบเกมเป็นซัสเซสอะคาเดมี่ภูเก็ตนะครับ เอาชนะกิเลนจูเนียร์เอไปด้วยสกอร์3-2ครับคว้าแชมป์ฟุตบอล108แชมเปี้ยนชิพในรุ่นอายุไม่เกิน12ปีไปครองครับได้เฮกันสุดเสียงนะครับสำหรับนักเตะดาวรุ่งของทีมซัสเซสอะคาเดมี่ภูเก็ตครับ